สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับ กล้องส่องพระสยามกับอาจารย์สุทัศน์ มั่นเขตวิทย์นะครับก็มี หลายท่านหลายคนนะครับ โทรมาพูดมาคุยแล้วก็ ไลน์มาทางเฟซบ้าง นะครับก็ มาชมมาดูกัน นะครับพระที่เป็นพระกุนี่เก็บไว้ ทุกท่านก็บอกว่าเป็นพระ เก่านะครับก็ เดี๋ยวมาชมกันนะครับก็โทรมาพูดมาคุยกัน คืออยากรู้อยากเห็นจะให้ถ่ายไปให้ทางเฟซหรือทางไลน์ใหม่ นะครับชัดๆกันก็ได้เลยนะครับ ก็ ครับมีความดีใจที่ ท่านที่ชอบชื่นชอบพระและสะสมพระนะครับที่ ได้ให้ความสนใจเกี่ยวกับ ทางพระเครื่อง ของประเทศเรานะครับ เป็นหนึ่งเดียวในโลกนะครับเป็นพระที่ ชื่อเสียงดังนะครับ ไม่ว่าเป็นพระเกจิหรือพระครู ครับเดี๋ยวมาชมกันนะครับว่าวันนี้ผมเอาพระอะไรมาให้ คลิปนี้ก็จะมาให้ดู หลวงพ่อเอมรุ่นหนึ่งปากหวอนะครับ เนี่ย มีสององค์ด้วยกัน นะครับอันนี้รุ่นหนึ่งปากหวอนะครับ เดี๋ยวดูใกล้ๆอีกทีหนึ่ง นะครับหลวงพ่อเอม รุ่นปากหวอเนื้อทองผสมนะครับ นะ ดูผิวพรรณ เป็นเกล็ดกระดีเลยนะครับ นี่เป็นรูปหล่อรุ่นแรกปากหวอของหลวงพ่อเอม นะครับ ท่านเป็นคน ให้สร้างนะครับ แล้วปลุกปลุกเสกเดียวนะครับหลวงพ่อหลวงพ่อเอมเนี่ย นะฮะ องค์หนึ่งนะครับ อันนี้ผมเช็ดแล้วนะ ผมเอาแปรงแล้วก็เอาผ้าขัดนะครับเห็นไหมเนื้อ เนื้อขรุขระเลยนะครับ เรียกว่าเนื้อทองผสม รุ่นปากหวอนะครับ ที่ว่าปากหวอเนี่ย นะครับ หลวงพ่อเอม รุ่นหนึ่งปากหวอ อ่า แล้วมีรุ่นสองด้วยอันนี้รุ่นสองนะครับรุ่นสองปากไม่หวอเห็นไหม เนี่ย นะ ปากไม่หวอ อันนี้อันนี้เป็นรุ่นสองนะครับ ด้านจีวรด้านหลังกับด้านหน้าจะผูกไม่ไม่ไม่เหมือนกันนะครับ คล้ายกันแต่ไม่เหมือนกัน อันนี้การหล่อ นะครับ คือไม่ได้แต่งตรงนี้นะฮะ ยังขรุขระ เพราะเวลาการเทเททางด้านนี้ไปนะครับ ทางทางด้าน ก้นไป อันนี้ดูผิว แต่ละองค์ ผิวจะไม่เหมือนกันนะครับ นี่จะออกดำแล้วก็เป็นสนิมเขียว นี่เป็นรุ่นสอง นะครับ ตั้งแต่สมัยปู่เก็บไว้แล้วนะครับอันเนี้ย อันนี้ผมขัดละ นะครับถ้าขัดแล้วจะเป็นอย่างเงี้ยแต่ขัดก็ สนิมเขียวก็ยังไม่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 หมด นะครับสนิมเขียวนี่เขียวออกมาเป็นคล้ายๆสีออกสีฟ้านะครับ สีฟ้าออกไปสีฟ้าน้ำเงิน ฟ้าแก่ นะครับนี่องค์ รุ่นสองนี่มีสี่องค์ด้วยกันนะครับ จะให้ดู รุ่นหนึ่งปากหวอกับรุ่น ให้ดู รุ่นหนึ่งปากหวอกับ รุ่นสองเห็นไหม การผูก ผ้าสะคต ไม่เหมือนกันเห็นไหม คล้ายกันแต่ไม่เหมือนกันแล้วมือก็ไม่เหมือนด้วยแต่อันนี้ก็จะมีแฉก ตรงเนี้ยฮะ แล้วนี่ด้วย ด้านหลังก็ไม่เหมือน อ่าด้านหลังก็ไม่เหมือนเห็นไหม อันนี้จะ เป็นในพวกจีวร อ่า เป็นแฉกหลายแฉกเลย นี่อย่างนี้จะมีอังสะมานี่จีวรเขาจะไม่เป็นแฉกเหมือนกัน อันนี้ประคตนะครับ เนี่ยฮะจะไม่เหมือนกัน ดูคล้ายกันแต่ไม่เหมือนกันนะฮะ